ผมเนี่ยวิ่งเร็วพอๆกับโอเว่นเลย แล้วถ้าผมปั่น ผมจะปั่นเร็วกว่านักแข่งทั่วๆไปหรือเปล่าทำไมเราถึงต้องซ้อมรอบขา สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับการปั่นจักรยานกับ Training with Jack อีกแล้วนะครับ ตะกี้เราเพิ่งไปเที่ยวจูราสสิกพาร์คกันมานะ <laughs> วันนี้ ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะเพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับ อาจจะเห็นค่าบนหน้าจอก็สงสัยนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ค่าบนหน้าจอที่ผมแสดงนะครับ มีทั้งความเร็วนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ค่ากำลังที่เกิดจากการปั่นจักรยานนะครับผมแล้วก็ยังมีรอบขา ซึ่งวันนี้เรามาซ้อมรอบขากันนะครับ แล้วก็ไอตัวเลขที่เห็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือถ้ามันเป็นบวกแสดงว่าผมกำลังปั่นขึ้นเนินนะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์แสดงว่าผมปั่นทางราบเฉยๆ และถ้ามันเป็นค่าติดลบ แสดงว่าผมกำลังปั่นลงเนินนะครับ แล้วก็พร้อมมีค่าอุณหภูมิด้วยนะครับ เราจะได้รู้ว่า อากาศเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม วันนี้เนี่ย ผมจะซ้อมรอบขา อาทิตย์ที่แล้วก็ซ้อมไป 2 วันนะครับ อาทิตย์นี้เนี่ยซ้อมวันเดียวนะก่อนอื่นนะครับ อธิบายอีกครั้งนะครับว่าทำไมเราถึงต้องซ้อมรอบขานะครับการซ้อมรอบขาก็คือการเตรียมความพร้อมของขาของเราเนี่ยให้พร้อมเวลาที่เราต้องการใช้เวลาที่เราต้องปั่นเร็วๆมากๆ เช่น การสปรินต์นะครับ หรือการที่เราไปขึ้นเนินชันๆนะครับ เราต้องใช้เกียร์เบาๆรอบขาสูงๆ มันก็จะช่วยให้เราผ่านเนินนั้นไปได้นะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไม โปรแกรมซ้อมวันนี้นะครับ มันจะต่างจากอาทิตย์ที่แล้วตรงที่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราปั่น 3 ยกนะครับ ยกละ 3 นาที ส่วนอาทิตย์นี้เนี่ยเราปั่น 3 ยกเช่นเคย แต่ยกละ 5 นาที โดยที่ใช้เกียร์เบานะครับ แล้วก็รอบขาเนี่ย100 รอบขึ้นไปนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมทำไปแล้ว 2 ยกนะครับ อันนี้เนี่ยผมเก็บยกที่ 3 มาทำให้เพื่อนๆดู โอเคครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูว่าเฮ้ยมันยาวนะครับ สามารถกด chapter นะครับ เลื่อนไปที่ section ตอบคำถามจากทางบ้านได้เลย เรามาเริ่มกันเลยครับผม เกียร์เบาครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ เน้นรอบขานะครับผม ความเร็วไม่ต้องไปสนใจมัน ปั่นไปครับ ซอยไปครับ เดี๋ยวก็ครบ 5 นาที การซ้อมแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า อย่างเมื่อวานเนี่ยผมปั่นกับเพื่อนๆในวันแลบนะครับ เป็นปั่นกระชับมิตร ก็คือ การแข่งย่อยๆนั่นเองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวานปั่นค่อนข้างหนักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยการซ้อมรอบขามันก็เหมือนเป็น recovery ride นะครับ ก็คือการปั่นเบาๆนะ เพราะเราไม่ได้ออกแรงเยอะ ก็ เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อได้อย่างหนึ่งนะครับผม โอเค 1 นาทีผ่านไป ยังสบายดีอยู่ สังเกตนะหัวใจผมเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นสูงนะครับ เพราะว่าผมใช้เกียร์เบา บางท่านไม่เข้าใจนะครับ กดเกียร์หนัก แถมจะเอารอบขาด้วยนะหัวใจพุ่งกระฉูดนะ อันนี้เนี่ยมันเป็นการฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมนะครับ เวลาที่เราเอาจริงเนี่ย เวลาที่เหลือโอ้จังหวะเราจะต้องแบบว่า ปั่นสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับ ตอนนั้นเนี่ย เราไม่มีเวลามาดูด้วยซ้ำนะครับ ว่ารอบขาเท่าไหร่นะครับ คือคิดอย่างเดียวนะ <laughs> ว่าเราจะต้องปั่นให้เร็วเพื่ออาจจะสปรินต์เข้าเส้น สปรินต์ตามเขาสปรินต์หนีเขาอะไรเงี้ย ไม่มีเวลามาดูหน้าจอนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราซ้อมไปแล้วนะซ้อมอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เวลาที่เราไปทำจริงเนี่ย มันจะเป็นธรรมชาตินะครับผม2 นาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก โอเคฝากข่าวประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการมา ปั่นด้วยกันกับผมกับ Training with Jack นะครับ แบบไลฟ์สดๆกันเลยนะ สามารถปั่นกันได้ในโปรแกรม One Lap นะครับ ปั่นเทรนเนอร์ในบ้าน ทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกา 3 นาทีผ่านไป นะ ปั่นไปพูดไปก็เหนื่อยเหมือนกัน วันนี้ผมปั่นจากเขต หัวหินนะครับข้ามเขตมาปราณบุรี เปลี่ยนเส้นทางบ้างนะครับ เพื่อความไม่จำเจ ส่วนตอนนี้กำลังปั่นกลับหัวหินอยู่ สบายๆครับเรื่อยๆ ก็ แบ่งปันข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีอาการ ความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็ คือเรียกว่า ตอนแรกๆต้องกินยานะครับโอ้4 นาทีผ่านไป ตอนแรกต้องกินยาให้มันลดลงนะครับ พอความดันมันลดลงนะครับเหลือประมาณแบบ ตัวล่างเนี่ยผมเน้นตัวล่างนะครับตัวบนเนี่ยผมไม่เกิน120นะ แต่ตัวล่างเนี่ยบางทีมันเกิน90พอตัวล่างเนี่ยมันไม่เกิน90เนี่ย ผมก็ หยุดยานะครับแล้วก็ ใช้วิธีนะครับ ดูแลร่างกายนะครับก็คือ ควบคุมอาหารครับลดอาหารหวานมันเค็ม พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ คือวันไหนเนี่ย ถ้าผมนอนน้อยนะครับ ตื่นขึ้นมาเนี่ย ถ้าวัดความดันเนี่ยความดันจะสูงนิดนึงอาจจะตัวล่างอาจจะว่า85นะครับ แต่เมื่อคืนนอน8 ชั่วโมงนะ ตื่นมาวัดเนี่ยความดันตัวล่างได้79นะครับ แล้วก็การออกกำลังกายนะครับการปั่นจักรยานโอเค5 นาทีครบแล้วคราวนี้นะเวลาที่เหลือเราก็ปั่นโซน2กลับบ้านนะครับ ต่อนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตนะครับก็คือเราสามารถควบคุมได้นะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับควบคุมอาหารพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและตรวจเช็คความดันทุกวันนะครับสำหรับผมเนี่ยเช้ามาเนี่ยผมก็เช็คแหละซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่า เข้าค่าปกตินะครับเพราะนั้นก็ค่อนข้างสบายใจแต่ต้องดูแลรักษาสุขภาพอยู่เสมอๆนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผมคราวนี้มาเข้าช่วงคำถามจากทางบ้าน intro มา คำถามจากทางบ้านนะครับสำหรับวันนี้มีอยู่ว่าผมเนี่ยวิ่งเร็วพอๆกับโอเว่นเลยแล้วถ้าผมปั่นผมจะปั่นเร็วกว่านักแข่งทั่วๆไปหรือเปล่าเท่าที่ผมวิเคราะห์จากคำถามนะครับก็คือว่าคุณน้องเนี่ยก็อาจจะมีเรียกว่ากล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่ว่าเราจะสามารถปั่นจักรยานได้ดีกว่าคนอื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานที่ว่า เราจะต้องซ้อมอย่างเหมาะสมสม่ำเสมอ และเพียงพอด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆกระโดดขึ้นจักรยานปั่นแล้วจะไปปั่นเร็วกว่าคนอื่นก็อาจจะไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าคนอื่นเนี่ยเขาซ้อมอย่างสม่ำเสมอถูกต้องเขาก็อาจจะเรียกว่าปั่นได้ดีกว่าเรานะครับผมโอเคและอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือการปั่นจักรยานนะครับก็มีนะครับลักษณะเฉพาะของแต่ละเส้นทางนะเพราะว่าการวิ่งก็มีระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะซึ่งผู้วิ่งที่แข็งแรงเนี่ย แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความถนัดไปแต่ละ ระยะใช่ไหมครับปั่นจักรยานก็เหมือนกันนะปั่นจักรยานเนี่ยก็มีระยะสั้นก็คือพวกสาย sprinter นะก็คือเราอาจจะต้องปั่นไปตั้งเยอะเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราไปโชว์ฟอร์ม100 เมตรสุดท้ายนะครับ sprint เข้าเส้นนะระยะกลางก็คืออย่างคนที่แบบว่าซ้อม time trial นะครับ ก็คือวัดความเร็วนะครับ30 โล 40 โลระยะไกลนะก็คือพวกสายแข่งเป็นร้อยร้อยโลขึ้นไปนะครับแล้วก็ยังมีสายภูเขานะพวกที่ว่าปั่นขึ้นภูเขาเก่ง ซึ่งพวกนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าลักษณะกล้ามเนื้อที่ขาของเรานะกล้ามเนื้อที่ขาของเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อบิดช้ากับบิดเร็ว พวกสาย sprinter สายระยะสั้น พวกนี้เนี่ย กล้ามเนื้อบิดเร็วแข็งแรง ส่วนพวกที่แบบว่าชอบปั่นยาวๆนะครับขึ้นเขาเก่งๆ พวกนี้เนี่ย กล้ามเนื้อบิดช้าแข็งแรงฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับ เราวิ่งเร็วมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นผู้ชนะเสมอไปครับผม โอเคครับ ขอบคุณสำหรับคำถามและถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วผมก็จะมาทำคลิปตอบให้แบบนี้ สำหรับวันนี้เดี๋ยว ปั่นกลับบ้านครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ